รายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 31 มีนาคม 2568 ของนายอาทิลักษณ์ตราชูตำแหน่งพนักงานราชการครู ครูประจำแผนกวิชาธุรกิจเกษตรวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีมหาสารคาม นายอาทิลักษณ์ตราชูมีวุฒิการศึกษาดังนี้ ระดับปริญญาตรีหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครูหรือปบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม การได้รับพระราชทานเครื่องคร่วงราชอิสริยาภรณ์ 1. ชั้นเบญจมาภรณ์มงกุฎไทย และ 2. ชั้นเบญจมาภรณ์ช้างเผือก รายวิชาที่สอนในภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 คือวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการจัดการอาชีพ โดยมีกลุ่มผู้เรียนคือกลุ่มผู้เรียนเรือนจำจังหวัดร้อยเอ็ด และกลุ่มผู้เรียนโรงเรียนบ้านเสือโก้ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามรวมผู้เรียน 35 คน การทำหน้าที่ในสถานศึกษาตามการมอบหมายงานบุคลากรให้ทำหน้าที่ในสถานศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 มีดังนี้ 1. หัวหน้างานสื่อการเรียนการสอน 2. ผู้ช่วยหัวหน้างานอาคารสถานที่ และปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บังคับบัญชาได้มอบหมาย หน้าที่พิเศษรับผิดชอบการดำเนินโครงการเกษตรประณีตร่วมกับครูที่ปรึกษาแผนกพืชศาสตร์ในการปลูกฝรั่งหงเป่าสือเพื่อการค้า งานในหน้าที่หัวหน้างานสื่อการเรียนการสอนนั้นได้ให้บริการด้านงานสื่อโสตแก่บุคลากรภายในวิทยาลัย และบุคลากรจากภายนอกที่มาขอใช้บริการอีกทั้งได้ปฏิบัติหน้าที่ในการออกแบบ และจัดทำสื่อวีดิทัศน์เพื่อใช้ในกิจกรรมต่างๆ ของวิทยาลัย ในการได้รับเชิญให้ไปเป็นกรรมการภายนอกนั้นได้มีโอกาสร่วมเป็นคณะกรรมการออกแบบ และวางระบบน้ำดูแลสวนในบริเวณศาลากลางจังหวัด ได้รับเชิญให้เป็นคณะกรรมการจัดทำสื่อการสอนหลักสูตรระยะสั้นรูปแบบออนไลน์ณวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีอุบลราชธานี ซึ่งจัดโดยสถาบันการอาชีวศึกษาเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ไปปฏิบัติหน้าที่อนุกรรมการ และเลขานุการฝ่ายศิลป์ในงานประชุมวิชาการออกอทระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 45 ณ วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีชัยภูมิ ปฏิบัติหน้าที่อนุกรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายศิลป์ในงานประชุมวิชาการออกอทระดับชาติครั้งที่ 45 ณ วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีสตูล
งานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชามีหน้าที่ในการกำกับดูแลการปฏิบัติงานของลูกจ้างชั่วคราว และติดตามผลการปฏิบัติงาน รางวัลที่ได้จากการปฏิบัติหน้าที่และผลจากการพัฒนาตนเองได้รับวุฒิบัตรผ่านการอบรมหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning จากสำนักพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษา ได้รับหนังสือสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่กรรมการและเลขานุการดำเนินงานฝ่ายศิลป์ในงานประชุมวิชาการออกอทระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 45 ณ วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีชัยภูมิ ได้รับเข็มกลัดพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่คณะอนุกรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการ ในงานประชุมวิชาการออกอทระดับชาติครั้งที่ 45 ณ วิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีสตูล หลักในการทำงาน เสียสละ ซื่อสัตย์ จิตอาสา เคารพผู้อาวุโส ทุ่มเทกับงานอย่างตั้งใจ ไม่มีเงื่อนไขในการทำงาน ขอขอบพระคุณในการรับชม สวัสดี